สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสารและสมบัติของสารนะครับ ในเรื่องโครงสร้างของอะตอมและตารางธาตุนะครับ ในตอนที่ 4 ครับ ครั้งที่แล้ว จำได้ไหมเราได้ทำโจทย์เกี่ยวกับแบบทดสอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของไอโซโทปไอโซโทนและไอโซบาร์นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว ไอโซโทปก็คือ ธาตุชนิดเดียวกันที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่มีจำนวนนิวตรอนต่างกัน ไอโซโทนก็คือธาตุที่มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน ไอโซบาร์ก็คือธาตุที่มีเลขมวลเท่ากันนะครับ สำหรับวันนี้นั้น จะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การจัด ตัวของอิเล็กตรอนในอะตอมครับ การจัดตัวของอิเล็กตรอนในอะตอมต้องดูให้ดีเลยนะครับ เขาบอกว่าระดับพลังงาน อิเล็กตรอนเนี่ยมันโคจรอยู่รอบนิวเคลียส มันอยู่ที่ระดับพลังงานอย่าลืมนะ ระดับพลังงานนั้นเราใช้ว่า N ที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบนิวเคลียสมีทั้งหมด infinity ระดับระวังให้ดีนะมี infinity นะ แต่ขณะนี้พบแล้ว7ระดับ นักเรียนอย่าลืมนะ เวลาสอบ ระดับพลังงานมีกี่ระดับ นักเรียนชอบตอบ7 0เลย ระดับพลังงานมีทั้งหมด infinity ระดับแต่ขณะนี้พบแล้ว7ระดับ7ระดับที่พบมีอะไรบ้างล่ะ ก็คือ K L M N O P Q นะครับ N เท่ากับ K N เท่ากับ1 L เท่ากับ2 M N เท่ากับ3 N 4 O 5 P 6 Q 7เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้แต่ละระดับพลังงานเนี่ย จะมีอิเล็กตรอนได้มากที่สุดนะครับมากที่สุด ไม่เกิน 2n กำลังสอง นักเรียนดูให้ดีนะ ไม่เกิน 2n กำลังสองนะ ถ้า n เท่ากับ1ก็2ยก2คูณด้วย1ยกกำลังสอง 2คูณด้วย1ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ2 n เท่ากับ2ก็คือ2คูณด้วย2ยกกำลังสอง 2 2 4 4 2ก็8 n เท่ากับ3 3ยกกำลังสอง3 3 9 9 2 18 n เท่ากับ4 4 4 16 16 2 32 n เท่ากับ5ก็คือ O นะฮะ5 5 25 25คูณ2ก็เป็น50 P 6 6 36 3 6 2ก็72ทันไหมครับ72 7 7 4 9 4 9 2 9 18ทันนะฮะ เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีมาก แต่ละระดับพลังงานเนี่ยมีมากที่สุดได้เท่าไหร่เป็นไปตามสูตร 2n กำลังสอง เพราะฉะนั้น K นั้นจะต้องมีอิเล็กตรอนได้แค่2ตัว ไฮโดรเจนนั้นมีระดับพลังงานเดียวจะต้องมีอิเล็กตรอนได้แค่2ตัว L 8 M 18 N 32 O 50 P 72และ Q 98นักเรียนจะต้องจำอันนี้เป็นหลักเลย นะครับ ส่วนหนึ่งของการเรียนก็ต้องมีการจำบ้างนะถ้าไม่จำเลยก็ไม่รู้ข้อมูลนะครับเอาละครับนักเรียนครับต่อไปดูให้ดีนะครับ นิวเคลียสนั้น ประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอนแล้วมีระดับพลังงานอยู่รอบๆเขียนได้ไม่เต็มนะครับ เขียนได้เพียงนิดเดียวนะครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งมี7ระดับที่พบขณะนี้ก็คือ K L M N O P Q K อยู่ได้2 L อยู่ได้8 M อยู่ได้18 M อยู่ได้18 N อยู่ได้32 O 50 P 72 Q 98ครับนักเรียนครับ มีได้ไม่เกินแปลว่าน้อยกว่าได้นะ มีได้ไม่เกินนี่แปลว่าน้อยกว่าได้ K อยู่ได้2ไม่เกิน2 1อยู่ได้ L ไม่เกิน8 6อยู่ได้5อยู่ได้7อยู่ได้8อยู่ได้9อยู่ไม่ได้ ได้ไม่เกินจำไว้ เฮ้ยตอนนี้อิเล็กตรอนเนี่ย ระดับพลังงานใดก็ตามอยู่ใกล้นิวเคลียสจะต้อง มีพลังงานต่ำสุด นักเรียนคิดสิครับทำไมอะไร อิเล็กตรอนที่อยู่ระดับพลังงานใกล้เคียงกับนิวเคลียสจึงมีพลังงานต่ำสุด อ้าวนิวเคลียสเป็นโปรตอน โปรตอนมีไฟฟ้าเป็นอะไรเป็นบวก คนไหนแรงน้อยโปรตอนก็ดูดเข้ามาใกล้ถูกไหมคนไหนแรงน้อยโปรตอนดูดเข้ามาใกล้ ถูกไหม ถ้าแรงมากมันก็พยายามหนี ถ้าแรงน้อยก็ถูกดูดเข้าใกล้นิวเคลียสแสดงว่า K ต้องมีพลังงานต่ำสุด ลอง L M N O P Q ไปเรื่อยๆอิเล็กตรอนจะต้องเข้าจากระดับพลังงานต่ำไปสูงจำไว้นะอิเล็กตรอนจะต้องเข้าจากระดับพลังงานต่ำไปสูง แต่เวลาออกต้องออกจากสูงไปต่ำทำไมออกจากสูงไปต่ำเพราะสูงนั้นอยู่ไกลนิวเคลียสแรงดึงดูดน้อยอิเล็กตรอนออกง่าย อ้าว ถ้าเทียบกับบันไดบ้าน แต่ระดับพลังงานไม่ได้มี ช่องว่างระหว่างชั้นของบันไดเท่ากันนะครับแต่จะเทียบให้ดูว่ามันคล้ายกันระดับคล้ายกับบันไดบ้าน เวลาที่เธอจะขึ้นบ้านเนี่ยเธอต้องขึ้นขั้นไหนก่อนล่ะขั้นติดพื้นใช่ไหม ขั้นติดพื้นดินเพราะฉะนั้นต้องเดินก้าวขึ้นจาก ขั้นที่ติดพื้นดินไปขั้นสูงสุด แล้วเวลาลงจากบ้านล่ะมีใครไหมลงจากขั้นต่ำก็ต้องลงจากขั้นสูงไปขั้นต่ำเห็นนะ อิเล็กตรอนก็เหมือนกัน ขึ้นเข้าไปในอะตอมต้องเข้าจากระดับพลังงานที่มีพลังงานต่ำไปสูง แต่อิเล็กตรอนออกต้องสูงไปต่ำเพราะ ระดับพลังงานนอกสุดนั้น จะอยู่ห่างไกลจากนิวเคลียสแรงดึงดูดน้อย แรงดึงดูดน้อยเป็นไปตามลูกศร เป็นไปตามลูกศรนะ ต่อไปครับเช่น โซเดียม 11 23 มีโปรตอนเท่ากับ 11 เรารู้แล้วเรียนมาแล้ว อนุภาคมูลฐานโปรตอน 11 โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็ต้องเท่ากับ 11 นิวตรอนเท่ากับ 23 ลบ 11 ก็เท่ากับ 12 เพราะนั้นมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไง ก็ K L M K อยู่ได้กี่ตัว 2 ครับนักเรียนครับ K อิเล็กตรอนอยู่ได้ 2 ตัว L อยู่ได้กี่ตัว 8 รวมเป็น 10 ใช่ไหมครับเพราะนั้น M ก็เหลือ 1 สิครับเพราะมันมี 11 ตัวแต่ M อยู่ได้ 18 แต่ 1 อยู่ได้ไหมได้อยู่ได้ไม่เกินนะครับนักเรียนครับทันนะครับอยู่ได้ไม่เกินเอาละเพราะฉะนั้น การจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียมนั้นเป็น 2 8 1 1เนี่ยอยู่ในระดับพลังงานนอกสุดตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนคืออิเล็กตรอนที่อยู่ระดับพลังงานนอกสุดเป็นตัวที่บอกหมู่ นะครับบอกหมู่นะครับ และมีอยู่3ระดับพลังงานก็แสดงว่าอยู่ในคาบที่อะไรครับคาบที่3เห็นไหมครับมี K L M 3ระดับพลังงานอยู่ในคาบที่3 2 8 1แสดงว่าอยู่ในหมู่1นะครับ จากการจัดเรียงโครงสร้างอะตอมเนี่ยครับนักเรียนครับเราสามารถนำมาเขียนเป็นโครงสร้างอะตอมที่เราศึกษามาแล้ว นี่คือโครงสร้างอะตอมของโซเดียม ในโครงสร้างอะตอมของโซเดียมเห็นไหมครับนิวเคลียสในนิวเคลียสนั้นจะต้องประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอน11โปรตอน12นิวตรอน แล้วมีระดับพลังงาน นะครับมีระดับพลังงานเป็นชั้นสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ระดับพลังงานนอกสุดนี่สำคัญมากเลยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนบอกหมู่ของธาตุบอกหมู่ของธาตุบอกหมู่ของธาตุทันไหม อ้าว ระดับพลังงาน K แรกสุดมีอิเล็กตรอนได้กี่ตัว2ตัวเห็นไหมครับนี่คือ K K เนี่ยอยู่ได้2ตัวตามที่ไฟกระพริบ ไฟกระพริบเนี่ยอยู่ได้2ตัวนะเกิน2ตัวไม่ได้เพราะ K บ้าน K เนี่ยอยู่ได้แค่2คนถ้าเกิน2คนบ้านหักครับ เพราะฉะนั้น K อยู่ได้2มันต้องเข้าให้เต็ม K ก่อนแล้วจึงไปเข้าที่ L ได้นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ K1 แล้วไปอยู่ L เลยไม่ได้ต้องเข้าบ้าน K ให้เต็มก่อน K มีอิเล็กตรอนได้2ตัวต่อไปครับ L ครับ L ระดับพลังงานที่2มีอิเล็กตรอนได้กี่ตัว8ตัวตรงไฟกระพริบแดงๆเห็นไหมอิเล็กตรอนได้8ตัว8ตัวนี่ L ต่อไป M มีอิเล็กตรอนได้กี่ตัว M มีอิเล็กตรอนได้1ตัวนี่แหละครับไอ้สีเขียวตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนตัวนี้เราบอกหมู่ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ไปทำปฏิกิริยา ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ไปทำปฏิกิริยาแล้วเกิดปฏิกิริยาเคมีซึ่งเราได้เรียนในบทต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ใกล้นิวเคลียสที่สุดต้องมีพลังงานต่ำสุด ออกห่างจากนิวเคลียสพลังงานสูงขึ้นทำไมใกล้นิวเคลียสมีพลังงานต่ำสุดอาจารย์เป็นนิวเคลียสอาจารย์เป็นโปรตอนอาจารย์ต้องดูดอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนไหนคนไหนมีแรงน้อยก็ถูกอาจารย์ฉุดเข้ามาใกล้นะครับคนไหนมีแรงมากอาจารย์ก็ฉุดเข้าใกล้ไม่ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนต้องเข้าจากระดับพลังงานต่ำไปสูง แต่เวลาออกต้องออกจากสูงไปต่ำ อย่าลืมนะเอาละครับต่อไปครับ ต่อไปนักเรียนลองดูสิครับ มาดูเลยว่า อิเล็กตรอน นักเรียนดูตรงนี้นะครับตรงลูกศรลูกศรนี่ตรงนี้ทาย แต่ธาตุหมู่ A จะมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน8นะครับ หมู่ A จะต้องมีตรงไฟกระพริบน่ะไม่เกิน8 8นี่คือก๊าซเฉื่อย ก๊าซเฉื่อยก็คือไม่ค่อยทำปฏิกิริยาแล้ว inert ไม่ว่องไว ไม่ว่องไวเห็นไหม ต้องเป็น inert มันไม่ไปทำปฏิกิริยาไม่สุงสิงกับใครเลย